สวัสดีครับพี่น้องมาพบพ้อกับ ช่างสมานดาวคะนองอีกแล้วครับมื้อนี้ พาพี่พาน้องไปส้ม หมอลำหมู่คณะประถมบันเทิงศิลป์นะครับมื้อนี้ อยู่ที่วัดปากแซงมากับหมูปิ้งครับพี่น้องมื้อนี้
ขอแรงสนับสนุนจากพ่อแม่ออก
พาน้องๆมา
พี่นา เออ
เดินชมบรรยากาศนะครับในงานก่อนจะไป
โยมพ่อแม่ออกให้แรงสนับสนุน แต่พี่นากับที่นี่เพิ่มอีกตัวตั้งเก้ามือ
ชมหมอลำหมู่คณะประถมบันเทิงศิลป์ ไปชมกันยาวๆเลยครับมื้อนี้
เออตั้งเก้ามือ เออพักกันใส่บาตรพักกันใส่บาตรสักวัน
เพราะว่าบรรยากาศกำลังดีพี่น้องอบอุ่น
เออบ่ต้องเฝ้าใจเย็นๆ
บ่ลมพี่น้องบ่หนาวมื้อนี้
เออใจเย็นๆเออ
ผู้ดีผู้ดีเลยครับไปชมบรรยากาศหมอลำ
พักกันเขาว่าใจเย็นๆขยะขยะเด้อขยะขยะ
นำกันเนาะครับมื้อนี้เนาะ ยาวๆครับ
เอออย่าถิ่มเอออย่าถิ่มทั่วไปเด้อขยะเบิ่งให้หลวงพ่อนำ เออขยะขยะ บ่เป็นหยังดอกขี้ข้านเก็บยามมื้อเช้า มันนานแล้วเพราะมันหลายแห้งเออพากันใส่บาตรเออเขาว่าแล้วพากันหยอดลงใส่บาตร เออพากันเขาว่า เออ
คนละร้อยสองร้อยแต่หยอดลงไปในตู้ก็ได้เก็บค่าบาทแต่ว่าตามกำลังศรัทธาเนาะคุณโยมเนาะ มาห้าคนหยอดสองพันก็ไม่เป็นไรคุณโยม
อ้าวอ้าวพากันเขาว่า เออใส่บาตรใส่บาตรใส่บาตรออกทั้งด้านทิศตะวันออกลูกเออ พากันเขาออกด้านทิศตะวันออก ใจเย็นๆพากันใส่บาตรก็จะเฝ้าไปใส่เยอะนี่ เออ ต่อซาซากันเลยตัวไม่ก็อย่าตีนกัน พากันใส่บาตรพากันใส่บาตร
อ่าอันนี้ป้อนกระต่ายอันนี้ป้อนแพะ จ้ายี่สิบสามแก้วห้าสิบนะครับ อันนี้เป็นแครอทครับ จ้าป้อนแครอทได้เลยครับ อันนี้ของกระต่าย อันนี้ของแพะ จ้าป้อนได้เลย
อ๋อ
จ้าหยิบได้เลยครับหยิบได้เลย เดินไปเรื่อยๆนะครับเดินไปเรื่อยๆ
หมูปิ้งให้อาหารแพะ พาหมูปิ้งมาเที่ยววันนี้ อยู่ที่วัดปากแซงครับ
ซื้อ
ปิ้งเที่ยวหยังนี่
เขียนชื่อพ่อชื่อแม่แล้วก็ต้นเบอร์โทรศัพท์ใส่กระเป๋าลูกไว้หน่อยๆเล็กๆนะ
ฮะ ขอโทษ
เออเวลาเจ้าหน้าที่มันถามมันจะได้ตอบที เอาหยอดล่อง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 ใส่ตู้หยอดล่องใส่ตู้หยอดล่องใส่ตู้ เออหยอดล่องใส่ตู้มันต้องรอผมเศร้าเอาต้องรอเศร้าเลย
กูลอกกินน้ำลายเฮ้ย
เออ ประกันหยอดล่องใส่ตู้หยอดล่องใส่ตู้ เออไปทางขวามือไปทางขวามือ เออ นี่มันว่าอยู่ข้างซ้ายหรือข้างขวาผมว่าเจ้าเป็นไม่ใหญ่ยัง เจ้าเป็นไม่ใหญ่ยืนนี่ว่า เออถ้าเป็นไม่ใหญ่ยืนก็ไปทางทางด้านทิศตะวันออกเด้อ เออ อ้าวยับเข้ามายับเข้ามายับเข้ามา เออ ใส่บาตรใส่บาตรใส่บาตร เออทำนองขอนแก่น เออพ่อออกแม่ออก เออประกันมา เออยับเข้าไปยับเข้าไป เออ ยับออกกันยับออกกัน หยอดใส่บาตรหยอดใส่บาตรใจเย็นๆคอยยางเข้ามา เออว่าต้องเฝ้าคนเดียวที่สองคนเลย
ก็เห็น
ไปทางขวาเมื่อไปทางขวาเมื่อ
เวทีขวามือของท่านยังมีที่ว่างเปลี่ยนข้างสังกะสีมาด้านหน้าเวทีเลยนะครับด้านหน้าจะเป็นที่ว่างครับ ขอนแก่นแดนหมอลำนำสมัยมอบแทนใจด้วยผลงานประสานเสียงบทเพลงเก่าและเพลงใหม่เราเรียบเรียงขอส่งเสียงส่งความสุขให้ทุกคน
อยู่บ้านมาแล้วรำคาญมาแล้วรำคาญที่กวนใจ พอยกแก้วดื่มเหล้าเข้าไปนิดนึงแล้วก็สะกิดเอาไว้งานนี้เลยไหมงานนี้เลยไม่ได้เมา ไม่อยากเอาเมียมาเลยงานนี้ไม่อยากพบเมียเลยเราเราไม่ได้เมาเราไม่ได้เมาต้องนั่งเซ็ง ขอกลับก่อนเพื่อนเอ๋ยอยู่ไม่ได้คืนอยู่ไปยิ่งเซ็งเมียโบยังเมียโบยังเราห่วงนอน
ที่กำลังจะจากลากับคำสัญญาที่กำลังจะถูกเลย ผ่านทอดอารมณ์ความคิดโดยหลานสาวหลวงพ่อพระสายเมืองบั้งไฟนาคานางเอกสาวยูริพรทิตา เปิดอาใส่คู่ล กา
ครับเอาไปนะครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งน้ำซื้อครับ
เจ้าค่ะ
เอาอีกแน่นี่
โอ้ยหยุ่มซะอีกเออ
เอาไปขาย
ฉันเหมือนได้เจ้าค่ะ
ฉันแบบอะไรเอาฉันแล้วว่ะ
ไปขายที่บุญมือ
ฉันแล้ว
โอ้ย เส้นยุบพื้นก็เก็บมาใส่เขาก็พกไปเขาบ่กล้ากินเด้อ
กูจะยังไง
กินแต่น้ำมันนี่ละ
ว่ากำลังตอนกินน้ำ
เอานี่
โอ้ยหลวงพ่อยิ้มแล้ว
หลวงพ่อมาเอา
ถึงรสชาติถึงใจบ่เจ้าค่ะ
เอาอีกเอาอีกว่าหลวงพ่อ
กินอีกกินอีกเจ้าค่ะ
เข้มแค่
โอเคเดี๋ยวเอาน้ำไปใส่ให้จังหน่อย
เข้ม บ่ต้องบ่ต้อง
เฮ็ดจังไหนสั่น
เอาหน้าบอกเอาเกลือใส่อุ้ย เจ้าวันนี้สิเข้มเจริญนะแม่
โอ้โอ้เอาเอาเช็ดกันเลย
อุ้ย
โอ้ยหลวงพ่อแช่งเท่าเท่าหลวงพ่อแช่ง
บ่แม่บ่แม่แค่บ่แม่แค่บ่ได้แค่บ่ได้แค่
เป็นอย่างสันเจ้าค่ะ
สัน
โอ้สันบัทัดีบ่เจ้าค่ะเอาอย่าง
บ่แม่สันสัน
สันอย่าง
สันขี่แตก
ไปแล้ว
ห้องน้ำอยู่หลวงพ่อ
ท่านดอกว่าท่านดอก
เอาไปเอาสายสั่ง
ขอขางตู้ก็แล้วกัน
โอ้
ไปแล้ว
ป้าฟังเสียงตัวมาเป็นระดาพัง
มันเป็นน้ำมึงนี่ล่ะ
เป็นน้ำคอยให้ยาง
ปล่อยให้เพิ่นเหี่ยวใส่น้ำปรุงก๋วยเตี๋ยวมันก็จะสั้นละ
โอ้ยก๋วยเตี๋ยวเส้นเอียงบ่คือเส้นก๋วยเตี๋ยวจักเม็ด
น้ำปรุงน้ำมัน
พูด
หายเลย
บ่ต้องขายหรอกมือกุยพาไปเห็นโรงทานอยู่พุ่น
ไปเห็นรถข้างก็ได้ปะ
ไป
ถ้าจะมีพี่น้องอยากกินพี่น้องหลายอยู่ กินเตี๋ยวว่าไงไง กินหอนห้อนมีแห้งท้องว่าบ้าเด้ น้ำตกกับมีแล้วแต่ว่าเลียดบ่มีดอกไข่ใส่ประจำเดือนไข่แท้ แท้แซ่บกว่า เก่า โอ้ยเดี๋ยวไปไปขายยังนรกจะข้าวกันเด้อเพิ่นสร้างหลายตัวอยู่
กำลังแรงใจและเสียงปรบมือครับจากแฟนๆมอบให้ทีมงานศิลปินบนเวทีหมอลำประถมบันเทิงศิลป์ครับคำบอกคำจ่าใดบสุภาพครับต้องขอโทษขอให้พี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงน้ำกันละกันครับอยากเห็นแฟนๆมีความสุขในการรับชมทีมงานหมอลำประถมบันเทิงศิลป์ในค่ำคืนนี้ครับเป็นแฟนที่รักครับศิลปินหมอลำประถมบันเทิงศิลป์ครับจากเมืองดอกคูณเสียงแคนจังหวัดขอนแก่น มีองค์พระธาตุขอนแก่นที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เคารพสักการะบูชาของสาธุชนทั่วไปวันนี้ลูกหลานทีมงานหมอลำประถมบันเทิงศิลป์รู้สึกภาคภูมิใจได้ถ่ายทอดเรื่องราวความเป็นมาขององค์พระธาตุที่ศักดิ์สิทธิ์รวมไปถึงมหานครขอนแก่นที่ยิ่งใหญ่ผ่านงานโชว์นี้ครับถ่ายทอดโดยศิลปินพระเอกหนุ่มจากเมืองโบสถ์ใหญ่ลูกหลานพ่อพลานชัยโก้ธวัชชัยขอนแก่นแหลมสิงห์ครับ
เมืองขอนแก่นแดนอีสานตำนานกล่าว บอกเรื่องราวความเจริญให้ได้เห็น เฮียเมืองแพนผู้ก่อตั้งให้ได้เป็น ทุกคนเห็นความเจริญขอนแก่นเรา มีพระธาตุขอนแก่นที่ศักดิ์สิทธิ์ เนรมิตความสุขสมดังใจมา เมืองแก่นขอนเจริญดีไม่มีอา บอกความหมายคือขอนแก่นแรงสิงเออ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เออ
มีแห้งตลอดแห้งผาปลาลูกหลานเกิดไม่รุ่นบางคนก็จะบูอย่างได้ผาปลาเนี่ยอะไรเนาะ
เออผาป่านี่คือเป็นประเพณีของอีสานบ้านเฮาแม่นผู้สังสานี่
คือเอาเอาพาไปเสี่ยงไว้ในป่า
มันจะเป็นอบตอย่างพี่น้องหลายกันตั้งสี่
บ่แม่น
กระจงกระเป๋าล่มลูกบ่ได้
และก็เงินทุกบาททุกสตางค์ที่พี่น้องเสียบเขา
เออ
ไม่เสียบเขาไม่บอกบุญนี่
เพราะว่าสิเป็น
เงินไผลา
นะ
นี่ยัง
ไม่มันอยากได้ไม่
ไม่โอ้ไม่อยากได้
เออเดี๋ยวลูกแปลงใหม่
โอ้ยเดี๋ยวเอาไม้น้ำข่อยก็ได้
ไหม
เออแปลงใหม่น้ำเจ้าไป
ไม่เจ้ามันเสียบก็ได้ ไม่เจ้าก็ไม่เสียบ
ไม่อยากฉันเห็นแบ่งว่ากูไปแล้วดอก
เออ เอา
ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ
พี่น้องเสียบเงินหลายผู้หลายคนเพิ่นถาม
ว่า
ว่าสิเอาไปทอดวัดใด
ว่าจะไปทอดมาได้
บ่ได้ไปทอด
แล้วเราพี่น้องวันนี้ ห้าทุ่มแล้วพี่น้อง จะเดินทางกลับแล้วครับ มาวันนี้คุ้มค่าพี่น้องมวนคักหลายหมอลำ ปฐมบันเทิงศิลป์ พาน้องๆมาเที่ยวกับฟังหมอลำ รู้สึกว่ามวนหลายพี่น้องมื้อนี้ ได้ทั้งบุญได้ทั้งความสุขนะครับพี่น้องเนาะ ห้าทุ่มแล้วพี่น้องอย่าเดินทางกลับแล้ว ร้านค้าก็หลายพี่น้อง สวยงาม ครับเดินส้มบาดบ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ย หมอลำกับหมอลำมันถมมันเทิงศิลป์พี่น้อง คณะใหญ่วงใหญ่ หางเครื่องโอ้ยหลายร้อยชีวิตพี่น้อง จะกลับแล้วพี่น้องวันนี้